เปียธรรมดาแต่ทำให้ดูเก๋ ไปชมวิธีทำกันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีหวีซี่ห่าง หวีซี่ถี่ ยางมัดผมเส้นเล็ก กิ๊บดำหรือกิ๊บตัวยูค่ะ น้ำมันมะกอกหรือ olive oil เป็นน้ำมันตามธรรมชาติที่สกัดจากผลของต้นมะกอก ประโยชน์ของน้ำมันมะกอกที่มีต่อเส้นผมของเรานะคะ ปกป้องผมจากอาการแห้งเสีย ช่วยบำรุงและทำให้ผมนุ่มสลวย ลดการขาดหลุดร่วงของเส้นผมได้ โดยการใช้วิธีนี้ค่ะ นำน้ำมันมะกอกผสมกับไข่ขาวนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีไข่ขาวสองฟอง และน้ำมันมะกอกสองช้อนโต๊ะ วิธีทำค่ะ แยกเอาแต่ไข่ขาว ตีผสมให้เข้ากันกับน้ำมันมะกอกที่เตรียมไว้ จากนั้นนำมาชโลมที่เส้นผม และหนังศีรษะของเราให้ทั่วเลยค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที แล้วก็ไปสระผมออกด้วยแชมพูสูตรอ่อนโยน สามารถทำได้สัปดาห์ละสองครั้งนะคะ เพื่อนๆที่มีปัญหาผมร่วงอยู่สามารถนำสูตรนี้ไปใช้ได้เลยค่ะ วิธีทำผมนะคะ เราจะมัดผมเป็นหางม้าแบบนี้ก่อน จากนั้นนะคะ เราจะแบ่งผมมาหนึ่งช่อเล็กตรงกลางนะคะ แล้วก็เริ่มถักเปียก้างปลาเล็กกันนะคะ ก้างปลานี้จะเป็นก้างปลาถี่นะคะ เพื่อนๆดูวิธีทำตามเลยนะคะ เราจะถักไปจนกว่าจะสุดความยาวของผมแบบนี้เลยนะคะทุกคน จากนั้นเราจะดึงออกนะคะ ดึงเปียที่เป็นชั้นๆซ้อนกันอย่างเงี้ยค่ะ ดึงออกให้พองๆออกนิดนึงนะคะทุกคน แล้วก็จัดให้สวยงาม เพื่อนๆมีดอกไม้มีโบว์สวยๆนำมาติดตกแต่งได้เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบแรกนะคะของทรงนี้นะคะ หลังจากนั้นพอเราได้แบบนี้แล้ว เราก็สามารถที่จะมาม้วนเก็บเป็นมวยผมแล้วตกแต่งให้สวยงามสำหรับคนที่จะไปงานได้เลยนะคะ ตกแต่งด้วยเครื่องประดับแล้วก็จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะทุกคน เพื่อนๆลองทำตามกันดูนะคะ สำหรับทรงผมนี้นัทหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Nat Beauty เป็นกำลังใจให้นัทด้วยค่ะ คลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ